โอ้โหวันนี้มาดูไม้ตระกูลฟิโลเดนดอนนะ อันนี้เป็น ฟิโลไวโอลินสีทองนะ นั่นเลยก็เพิ่งเคยเห็นนะสวยๆงามๆฮะ ก็ถือว่าเป็นไม้มงคลน่าปลูก
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับมาดูไม้มงคลที่ร้านคุณกิ๊กอีกครั้งหนึ่งนะ ก็ตลาดนัดวันอังคารนะที่ 10 เดือนพฤศจิกายน 2563 วันนี้ก็มีไม้มงคลสวยๆมา หลายต้นนะ อันนี้ก็ขายไปบางส่วนแล้วนะน้าเล็กก็มาช้านะ ก็มีสวยๆเยอะแยะนะที่เด่นๆนะที่น้าเล็กยังไม่เคยเห็นเพราะนี่เพิ่งมาอาทิตย์นี้นี่ก็คือ เป็นฟิโลเดนดอน ไวโอลินสีทองเนี่ยปกติมันจะมีสีเขียวด้วยนะ นี่ก็สวยงามนะ เนี่ยลักษณะใบก็จะแตกต่างจาก ฟิโลทั่วไปนะก็นี่มีหยักๆแบบนี้นะ เนี่ย ก็ดูแปลกดีสวยดีนะ สีก็ออกเหลืองๆก็เป็นสีทองนะสวยงามฮะ ราคาอยู่ที่350 บาท สวยๆงามๆฮะที่เหลือก็นี่เป็น ไม้มงคลเหมือนกันนะ อันนี้เศรษฐีเงินหนาสีทอง อันนี้เศรษฐีเงินหนาธรรมดา ธรรมดานี่350นะ แต่ถ้าเป็น ไอ้ สีทองเนี้ย500นะ เนี่ย ก็ต้นไม่ได้สูงใหญ่มากนะ อันนี้โชคเก้าชั้นใบด่าง สวยๆงามๆนะ นู่นฮะ กอใหญ่นะกอใหญ่เท่าไหร่นะ เนี่ย350ซับสีทอง250 นี่ สวยๆงามๆกันนะฮะ ใครสนใจไม้มงคลนะก็ลองแวะมาดูนะนี่ก็สวยๆเอาไปใส่กระถางตั้งโชว์หน้าบ้านเนี่ยโอ้โหถือว่าสวยงามเลยนะฮะ ก็ถือว่าเป็นไม้มงคล ที่เกี่ยวกับ เรื่องของ โชคลาภนะ เสน่ห์มหานิยมก็ว่ากันไปฮะ แต่ที่น้าเล็กชอบก็คือความสวยงามความแปลกของเขานี่แหละ อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้น้าเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมช่องจิตในสารพีชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันนะผมสวัสดีครับ